หนึ่งโพสต์
ปึ้ง
นี่วันเนี้ย ใช่
ไม่มันยังไม่มา
ไม่แต่ story story แล้ว
เติม
reel นะ
ไปอะไรนะนี่
story ไม่ลงเลย
คุณต้องหัดรู้จักอะไรบ้างนะครับ
เออ
คุณเป็น influ ท่านใหม่ที่ไลฟ์มาราธอน2 วันแล้วนะคุณ
ลูกที่อะไร
พี่น้องมาดีครับ วันนี้เรามาไลฟ์กันอยู่ที่
เอาไปอยู่นี่
นี่เลยดีอาร์ต โรงพยาบาลดีอาร์ต มือนี่ ไม่ได้บอกคนไม่ได้บอกแต่ว่า FC รู้นะแบบเหมือนแบบทีมงาน
ไม่ได้บอกอะไรล่ะ อ๋อเธอไม่แชร์หรอเขามีให้แชร์ไม่แชร์
นี่เราไม่ได้แชร์อะไรเลยเพราะเราไม่ได้บอกใครตอนแรก
ไม่แชร์เรื่องเรา
เสื้อไผ่แหม เพื่อนใหม่เสื้อไผ่แต่ว่าคนก็รู้ว่างง
เซอร์ไพรส์กี่โมง
ตอนแรกเขาบอกว่าเซอร์ไพรส์แล้วไอ้เราก็บอกว่า
รู้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ไม่น่าหรอกคนถามเยอะมาก
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่
ฮะ
ผมตอนแรกอ่ะเขาบอกว่าเซอร์ไพรส์นะไม่ให้บอกคนเขานะ เขาไม่บอกคนเขารู้ได้ไงวะเสียใจ
คุณแต่ที่มีเซอร์ไพรส์นะคุณรู้หรือเปล่าวันนี้ถ้าใครเป็นโนหนึ่งของพี่ที่ได้ยอดสูงสุดจะได้เพิ่มอีก500,000
หนูรู้ค่ะหนูรู้
หนูรู้
หนูรู้
หนูเตรียมตัวมาแล้ว
หนูเตรียมตัวมาแล้ว
จริงเหรอพี่
ใช่ ได้
จะได้เพิ่มอีก500,000
เพิ่ม
หมายความว่าวันนี้ ทำยังไงบิ๊กเบนถึงจะได้500,000แล้วพี่เอาใหม่
ต้องให้คนซื้อโปรเยอะ
ใช่
จริงดิ
ถ้าใครซื้อเยอะสุด
แล้วตอน
ๆได้เพิ่มไม่พอเธอมาทำที่นี่มี gift voucher ให้ทำฟรีด้วย
เมื่อกี้คนล่าสุดพี่ครีมทำไป3.3 ล้าน พี่ครีมทำไป3.3 ล้าน บิ๊กจะเท่าไหร่ บิ๊กและเบสจะเท่าไหร่
พี่น้อง <laughs> เขาบอกว่าวันนี้ถ้าแบบทำยอดสูงสุด
จริงเหรอ สูงสุดคือ3 ล้าน3เหรอคะ
ใช่สูงสุดตอนนี้เป็น3.3 ล้าน ล่มพี่เตยพี่ใบเตยทำให้2.3 ล้านพี่ครีมทำให้3.3 ล้าน
พี่น้องวันนี้คนดูเท่าไหร่คนดูหมื่นยัง
คน
ไปเอินกันมา
9,700 9,800แล้วจะหมื่นแล้ว
ไปเรียกกันมาเดี๋ยวนี้ เราจะต้องเอาเงิน500,000กลับบ้าน
จออันนี้มันค้างต้องดูที่จอพี่
ใช่ ต้องเอาเงิน500,000กลับบ้านนะครับ
ได้เพิ่มอีก500,000
เราเอาคอมเมนต์มาไว้ตรงนี้ดูไหมจะได้เห็นไหมเนาะ
นี่ไงคอมเมนต์
มันเบาไหลขึ้นจากอันนี้ อันนี้ไหลกว่า ไปบอก
โอ้ยคนดู10,000แล้วค่ะ
ไม่เราก็ต้องงั้นเราก็ต้องเฉียงหน้าดิเราก็ต้องวางไว้ตรงนี้ดิ
หรอ
เออ
เอาเงือกขึ้นนี่บอกเอาเงือกขึ้น
เราก็ต้องก้มอ่าน
สงสัยจะเป็นแสนนะคืนนี้
จริงๆไม่จริงๆเราไลฟ์คนไปรอเนี่ยต่อๆเยอะอยู่นะแต่ว่าวันนี้เรามาอยู่ในนี้เพราะว่ามันอันนั้นมันอ่อนไหวใช่ไหมยิ่งข่าว
คือเราจะไลฟ์ต่อคู่ไปด้วย
ได้ค่ะ
ได้ไหมล่ะ
ต่อคู่ไปด้วย
นี่ไงกล้องต่ออยู่นี่
ใช่แล้วพี่สาว
ต่อเราไหมล่ะ
แต่ตอน sensitive นะระวังคำพูด
อ๋อยันปลอดภัยไหม
พี่หนูแล้วหนูบล็อกเสียงพี่แล้ว
ไม่เราเปิดต่อแล้วเราก็บอกว่าให้เขามาดูในนี้เพราะเดี๋ยวเราขายของไม่ได้
เออ
เราก็เปิดต่อ
ไม่เขาก็ไลฟ์อยู่นี่ใช่ไหมตอนนั้นต่อ
ต่อมาดูในนี้เร็ว
ต่อเขาเท่าไหร่
ไม่
ต่อพี่มีคนดูต่อเรามีคนดูเท่าไหร่ลูก
ต่อตอนนี้7 ล้านคนค่ะ
เอาตัวเลขจริงๆจริงๆจริง
700
700 คนค่ะ
แล้วคุณล่ะคนนี้ล่ะ
ออกแล้วค่ะเพราะว่า
เขามานี่เหรอ
วิดีโอ
ใช่เดี๋ยวให้ไปช่องหลัก เมื่อกี้คนดู1,200 อุ้ยขิงเขาขิง
ไม่ใช่คนดู10,000ไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่
ตอนนี้อะนะ
11,000 มันขึ้นไม่ตรงกัน
10,000 หรือยัง
11,000แล้ว 11,000 แล้วค่ะตอนนี้
ฟินแลนด์กับน้องเบสมาแล้วค่ะ เออเออ อุ้ยสวยหล่อมาก
10,000คนคะ
อุ้ยคุณนั่งกันใกล้ชิดเนาะ
อะไรนะ
อะไรนะครับ
เขาทำไว้3 ล้าน
พี่เรามาแล้วเรามารอบดึกค่ำๆพอดีเนาะ
ขอเริ่มสตาร์ทของน้อง
reset ระบบหน่อยจ้า
reset หน่อยค่ะ reset หน่อยจ้า
reset ยอดหน่อยจ้า เราจะเริ่มนับตั้งแต่
เขาทำ
เฮ้ยเขาจะเอายอดนี้ไปแล้วนะต่อไปต้องเป็นยอดเราแล้วนะ
วินาทีนี้เป็นต้นไป
เขาอนุญาต3 ล้าน
เดี๋ยวเราจะเริ่มยอดใหม่แล้วจ้ายอดใหม่ของพี่ครีมมาแล้ว อันนี้เป็นของพี่ครีมนะเดี๋ยวจะเริ่มของน้องเบสน้องบิ๊กนะจ๊ะ reset เลย
วันนี้ใครดูอยู่นะครับขออนุญาตแชร์ขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหม ขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมพี่น้อง
หมื่นคนดูแล้วหมื่นคนดูแตกแล้วทั้งวันนี้ยังไม่มีใครถึงหมื่นเลยนะสูงสุด
จริงดี
เห็นไหมเราได้
8,000 คนดูตอนนี้หมื่นคนดูแล้ว
แค่คนดูก็สูงสุดแล้วพี่
เรายอดอ่ะเรายอดอ่ะ
มันแปลว่า500,000เราจะต้องเอากลับบ้านแล้ววันนี้
ใช่
ถ้าวันนี้ยอดสูงสุดนะ
ดูยอดที่เขาทำไว้3.3 ล้าน
เราจะได้เงิน 3 ล้าน 3เตรียมตัวร้อง
เราอะ
เราร้อง
เตรียมตัวร้อง
มาค่ะ
ไป
เอาอะไรไม่เอาบัญชีมาเตรียมโอนเลยก็ได้เรา
โอ้บอสเปย์เหรอ
รู้จักพลังบีบีไปแล้วแหละ รู้จักพลังบีบีน้อยไปแล้ว
บอสเปย์เองเลยเหรอ
จะ 12,000แล้ว
อ๋อ
คนดูจะ12,000แล้วค่ะ
เยอะมาก เยอะที่สุดในรอบวันเลยนะตอนเนี้ย
พี่น้องคุยกันผมบ่เราคุยกันก่อนไหมเราเหมือนเราจ้องกันตลอดเวลา
ได้ เราคุยกันแต่เราไม่รู้จะคุยอะไรเพราะไม่มีใครเม้นผู้ใหญ่บ้านเริ่มเลยเปิดประเด็นมา
เนี่ยดู
เขาบอกว่าเสียงเบาค่ะไมค์เราอยู่ไหน
เบาบ่
เสียงเบาค่ะ
มาอยู่นี่ test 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 หนึ่งสองสามสี่
เสียงเบาบ่ เสียงเบาไหมฮะ เสียงเบาปะ
อ่ะเดี๋ยว อ่ะบิ๊กลองพูด
ฮัลโหล test test โก้
test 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 หนึ่งสองสามสี่
12,000 คนดูแล้วค่ะ
12,000แล้ว
แชร์แล้วค่ะทุกคนบอกแชร์แล้วค่ะ
เมื่อวานเนี้ยใครได้ดูไลฟ์
สงสัยจะ 800,000
เมื่อวาน2 วันก่อนเนาะใครได้ดูไลฟ์ของเบสบ้างแบบ ได้สังเกตพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปไหมฮะ เขาไลฟ์สดอยู่ในห้องครัว ซึ่งปกติก็ไม่ค่อยได้เห็นมาได้ง่ายๆมาได้ไหม
ใช่ทำไมอ่ะ
กับแล้ว
ทำไมอ่ะ
ผมแท่งตา ก็เสียงมาอะไรวะ
ผมแทงตาก็ ปัดดิ
เสียงมาจากเราเหรอ
ไม่ใช่เสียงเราเขาเปิดอยู่ข้างหลัง
อ๋อเสียงมันซ้อนเรามาหาเราไง
เสียงเบาเขาบอกเสียงเบา
เบาจริงดิเปิดไมค์หรือยังนี่
เปิดแล้ว
ถูกทางไหม
ถูกทาง
หนูเช็คหน่อยเขาบอกเสียงเบาเบาไหม
เบาบ่
เสียงเบาอ่ะ
เอาไมค์ออกกันได้นะพี่
เอาไม้นี้ออก
พี่ กลัวมันหลุดออกเขาจะได้
เสียงพี่ตอนพี่ตะโกน
โอเค
ได้ไหมคะได้ไหมเดี๋ยวพี่ลองพูด
ได้ยินไหมคะทุกคน
อันนี้นะครับคืนใหม่นะครับ ชัดแล้วมั้งเนี่ยชัดแล้วนี่
เรื่องราวไงคะผู้ใหญ่บ้านเปิดประเด็นมา
อันพี่น้องโอ้ย
อ่าน
ทุกคน โอเคเนาะโอเคมาโอเค
อะไรวะ เปิดไมค์มาเอ้ย
ตอนนี้กำลังแยกประสาทอยู่นะฮะ เพราะเป็นโรคประสาทอยู่แล้ว คือเราบอกให้เขาไลฟ์ทุกวันเพราะ
พูดไม่รู้เรื่องเหรอ
FC รอ ก็ปกติเบสเขาสีจะไม่ค่อยไลฟ์สด จะเป็นแบบ feel แบบว่าตื่นขึ้นมาดูหนังฟังเพลงพักผ่อนคลาย จะมีแค่คลิปเท่านั้นไลฟ์สดคือถ้าไม่ขายของก็ไม่ไลฟ์ เขาก็เลยบอกว่าไลฟ์หน่อยคนรอดูอยู่ ไม่หรอกเขาจะเบื่อเราสิไลฟ์ทุกวันเราก็เลยเปรียบเทียบว่าเนี่ยคนอื่นที่เขาไลฟ์อ่ะเขายังอยู่ได้ทุกวันนี้ยังมีคนดูตลอดเลย ก็ดูมันจะไม่เชื่อมันจะไม่ทำตาม แต่พอตื่นขึ้นมาแทนแต่งหน้าไลฟ์สดปรากฏการณ์ แล้วพ่อก็ขึ้นมาบนห้องครั้งแรกไหม
ใช่ปกติพ่อไม่ค่อยขึ้นมายุ่ง
เออพ่อขึ้นมาบนบ้าน แล้วก็มา
ใช่พ่อเข้าห้องแต่งตัวครั้งแรก
แล้วก็ดู
20,000
คนดู20,000เห็นไหมล่ะ
ทำดีปะล่ะคะบอส
เราไม่ได้ให้บอกให้เขามาไลฟ์ขายของนะแต่ว่าให้มาไลฟ์แบบคุยกับแฟน FC แฟนคลับหน่อย
แล้วทำดีปะล่ะคะ
ดีมากทำอีกไหมนี่
ทำดีค่ะ
วันนี้ทำยัง
นี่ไง
อันนี้เขาล่านนะนี่
แล้ววันนี้บอสทำยัง
ทำแล้วนี่ไง
ตอนน่ะ เหมือนกันอะ
เดี๋ยวพาทำมือนี่เดี๋ยววันนี้จะพาไปเลี้ยงข้าวด้วย
คุยคนดูคุณ14,000แล้วนะคะ
คือฮอตเกิน
วันนี้กินอะไร
ฮอตมาก
วันนี้กินอะไร
ฮอตมาก
มันดึกแล้วนี่
แต่เราไปก๊อปของเขายังไงก็ไม่รู้
มีอะไรเปิดก็กินอันนั้นแหละ
นัตตี้หาร้านอาหารด่วน
แถวนี้อ่ะ
เอาเลิศ
แถวนี้อ่ะ
กินอะไรอยากกินแบบ feel แบบ อ้วนผอมมันเนย แบบ healthy
อร่อยก่อน อยากกินแนวอร่อย
ซีฟู้ดไหมกิน
ได้ซีฟู้ดเฮ้ยกุ้งจิ้มแบบซีฟู้ดใดๆหอยจิ้มซีฟู้ดใดๆ
ซีฟู้ดไหม แพ้ไหมนี่
ไม่แพ้ค่ะ แพ้เหรอ
เดี๋ยววันนี้เป็นเจ้าภาพนะครับเพราะว่าทำเขาแบบว่า
กินเถอะหนูขายยาดมทุกวันเลยหนูเอาไปให้พี่ๆดาราดู
ให้รางวัล ล่าสุดดาราถือยาดมเทียบงง
ใช่ต้องเลี้ยงข้าวแล้ว
บาส ทำงานเกินหน้าที่มาก
ตอนสั่งให้ไลฟ์บอกให้ไลฟ์เธอบอกให้ฉันไลฟ์20
ดาราเขา แล้วเขาโดนยัดเยียดไหมเขายินดีถือไหม
นาทีฉันไลฟ์2 ชั่วโมงเมื่อวาน
จบ ก็ดีไง
ทุกคนยินดีถือทุกคนบอกว่าทำไมไม่ปักตะกร้าด้วยคลิปนั้นน่ะ เห็นบ้านน่ารักปะคลิปที่ทุกคนดมกันอ่ะแล้วก็บอกว่าอ้าวทำไมไม่ปักตะกร้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาน่ารักไหม
แค่ดมก็เก่งใจมากแล้วแล้วพี่ๆแบบ พี่ๆดาราถือยาดมให้เราก็เก่งใจมากแล้วเพราะค่าตัวเขาแต่ละคนเขาถือของง่ายๆไม่ได้นะเธอ
แล้วเขาก็ดมมาทั้งคืนเลยอ่ะ
ถ้าไม่ใช่เบสเอาจริงเหรอ
ใช่
15,000คนดูแล้วค่ะ
เพื่อไปแจกเหรอ
ใช่เดี๋ยวเอาไปให้
สงสัยจะแสนคนดูนะสองคนนี้
ทีเนี้ย
15,000แล้ว
คุณปรับยอดด้วย
ขอให้ได้500,000จะได้ไปกินข้าว
ทุกคนผมอยาก
ทุกคนต้องช่วยกันกดซื้อโปรก่อนพวกเราถึงจะได้500,000นะคะ
500,000ไปกินข้าว
ระดับบอสบิ๊กอะ กินแพงกว่า500,000สิ
เขาบอกว่าอะไรนะใส่ไมค์ดีกว่าไม่ใส่เสียงหลังกล้องวุ่นวายมาก
กินอะไรนะ
อ้าวต้องคุณลองเอาไมค์
ใส่ไม้ดีกว่าทำไมเบสเขิน
มันก็โอเคนะ
หนูเขินอะไรหนูตาหวานเปล่า
โอเคอยู่นะ
โอเคไหม
ได้ใช่ไหม
เสียงแบบอู้ป่ะ
เพราะว่าตอนนี้มันกล้องถ้า
ใส่ไมค์เหรอ
เราจะเห็นว่ากล้องเยอะมาก
เสียงมันฉี่
ใส่ไหมใส่ไหมอ่ะใส่อ่ะ
ใส่กับว่าคอยบ่ใส่กับว่าบ่ได้ยิน
เออ
จักเสี่ยวอย่างประเทศไทย
เออ
ดาราศูนย์ ดาราศูนย์แล้ว
ดาราหนึ่ง
ดาราวี
คนปกติจะไม่เท่าคนปกติวีธรรมดานะแต่ดาราวีจะเว่อร์ๆนิดนึง
ดาราวีเป็นไง
ก็มีเป็นก้อนเป็น acting เป็นอะไรอย่างเงี้ย ดาราศูนย์บ่คือคนธรรมดาศูนย์
เออ
16,000 ทันที่ศูนย์น้ำข่อยบอ วันนี้นะครับ เร็วๆเดี๋ยวนะ
อันนี้เราจะเริ่ม
ด้วย เร็วๆด้วย
เราจะเริ่ม
ใส่ไมค์ดีกว่า
ต่อ
นั่นแหละก็เลย
บ้านนำทางเลย
ก็เลยแบบว่า วันนี้ไม่ได้บอกคนเลยนะคือแบบทีมงานของรีอาร์แบบเขาโพสต์กันใช่ไหมแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราต้องโพสต์หรือเปล่าเพราะว่า
แต่ฉันโพสต์นะ
จริงดิไม่น่าหรอกคนรู้เราอุตส่าห์จะมาแบบจ้า AFC อะไรอย่างเงี้ย
เขาทำเซอร์ไพรส์เก่งเนาะชื่อเซอร์ไพรส์อะไรนักหนา
เอาตอนแรกเขาบอกว่าเซอร์ไพรส์ แล้ว
ใครบอกให้เซอร์ไพรส์
ไม่รู้หรอกเขาติดต่อไป
โพสต์ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ปาดคลินิกหลอกลวงเรามากบอกว่าให้มาเซอร์ไพรส์แต่ที่ได้ทีมงานคุยกันพี่แลนจะมานะจ๊ะเอาหรอเราหรอเอาหรอผมก็ไม่รู้
คือโดนแกงเหรอ
ใช่ทีนี้ก็เลยจบยังจบแล้วเรื่องอะไรไอ้เรื่องอัดยาดม ต้องขอบคุณ
บอสคือเบอร์
มีใครบ้างนะที่ถือยาดมให้เราเมื่อวานเนี้ย
พี่ตั้มแม่นุ้ยพี่กันพี่คริสเบสคำสิง
อุ้ย มันจะไม่ล้านชิ้นยังไงเธอดูคนถือดี
ให้ถึงร้านเร็วๆค่ะ ให้ถึงร้านเร็วนะคะอย่าดมฟินแหง
มื่อนี้จะไปเลี้ยงเขาเราอยู่ แต่ว่าหาร้านบ้านไหนอยู่เราอยากกินปิ้งย่างอยากกินย่างพี่น้อง เอา
กิน
17,000ไหม17,000ไหมให้เรา17,000ไหม
กิน
16,000
โปรตีน
17,000แล้ว
โอ้ย ไม่คือส่ง
ดังมาก
ในรอบวันเลยนะตอนเนี้ย
อุ้ยพี่
ทำอะไรให้ TikTok ให้คนไหนเนาะถ้า TikTok ถ้าเกิดตอมันน่าจะ
ตอนนี้คือคนดูเขาไปจะ20,000
แต่มันทำไม่ได้ไงเพราะมันต้องอะไร ยี่ห้ออะไรล่ะ
อะไร
รีบเหรอรีบกลับบ้านเหรอ รีบเหรอ
วันนี้เรื่องเด็กนะ อุ้ยรอดมาด้วยอ่ะ แล้วเลย ร้อยหนึ่ง
ลูกค้าที่ฟินคลับ
แล้ว17,000แล้ว
ลูกค้าฟินคลับลูกค้าฟินคลับ
สงสัยคนดูจะแตกแสนก็วันนี้แหละ
พี่น้อง
แข่งกับเจนนี่นะแข่งกับเจนนี่นะ
เอาดีๆนะ18,000เบสบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่น่าล่ะที่เขาอยากไปกินโอมากาเสะ
มันไม่ทันแล้วป่ะตอนนี้มันดึกแล้ว
แมนบอกขอท่านดอก คนดูเยอะได้ร้านไหมได้ร้านอาหาร
จิ้นกับฉันบ้าง
เขาจิ้นกันหรอ พระรามสาม
บอสทีละอย่าง แยก
เราก็เลยไม่ขายอะไรเลยเหรอ
แต่ว่าถ้าคนที่รักเขาอยาก support เขาเขาทักไปหาแอดมินแล้วไงเดี๋ยวยอดก็มา
อ๋อ ก็คือคน support ก็คือเดี๋ยวไปคุยกับแอดมินเลยจองอะไร
ยอดเรื่องอะไรแบบ
คุณเนี่ยยอดดูสูงสุดแต่ว่าตอนนี้ยอดจองศูนย์นะคะ
มา
ยอดจองยังไม่ขึ้นเลยคุณช่วยขายของหน่อยได้ไหม
อ่ะไม่แต่คนยังไม่รู้ไงว่าต้องจองอะไรยังไง
อ่า
ทำยังไงคะต้อง
เริ่มเลย
ยังไง
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
วิธีการจองของเราจะปักหมุดไว้ที่เพจอยู่แล้วค่ะ ในช่องไลฟ์ก็คือถ้าใครสนใจโปรก็สามารถทักลิงก์นั้นแล้วทักหาแอดมินได้เลย
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ตอนนี้ปักหมุดเอาไว้จ้ะ
เอาอย่างนี้กับบางคนงงว่าเราอยู่ที่ไหนทำมาทำอะไร
อ่
เออ
ที่นี่คือที่ไหนฮะ
า
โรงพยาบาลศัลยกรรมดีอาร์ต
พยาบาลศัลยกรรมดีอาร์
ตั้งแต่หัวจะรด
เท้า
ขาวทำได้หมด
ทำได้หมดทุกส่วน
อยากมาไกลเฮาดีดี
ไม่ใช่ มันทาง
มา
เอามีซีนหรอ
ไม่ได้อยากนั่งใกล้ ขามันวางไม่ได้
ไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่า
โอ้ย คักหลาย
มาอยู่ที่นี่ทำหัวจรดเท้าใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่
คือแบบตาจมูกหน้าคาง
ได้
ทำได้
ได้
หมด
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 ดึงหน้า
ผม
ทำได้หมด
หน้าอก
ได้
ดูดไขมัน
น้องชายน้องสาวอะไรดู
โอ้
ได้หมดหน้าวี
น้องชายน้องสาว
ทำได้
เอาแบบว่าแปลงเหรอคะ
ได้หมดเลยค่ะ
ไม่ได้ถึงขนาดแปลงครับ
หน้าวี
ดูแลจริง
ดูแลได้ดูแล
ดูเลย
ทำได้หมดค่ะปลูกผมทำตาสองชั้นเสริมจมูกเสริมคางยกคิ้ว Endotine ดึงหน้า
อ่ะ
ดูดไขมันเสริมหน้าอกตัดหนังหน้าท้อง
อืม
ทำได้ทุกอย่าง
รีแพร์
ที่ทำให้เราดูดี
ใช่
แล้ววันนี้ถ้าเกิดยอดเราสูงสุดเราจะได้500,000 บาทกลับบ้านเหรอ
ใช
ใช่
่
ซึ่งบอสจะให้เบสคำสั่งคนเดียว
เพราะตอนนี้เนี่ยยอดของพี่ครีมสูงสุดอยู่ที่3 ล้าน
ก็ไม่ได้ว่าก็ไม่ได้ว่า เอาไปเลย
ถ้าคุณได้500,000คุณก็แบ่งกันนะคนละ 250,000
อ่าเริ่มเลยล่ะ
อ๋อแต่บีเขาบอกเขาให้หนูหมดเลย
โอ้ย
ไม่ได้พี่
ใช่ไหม
รู้สึกว่าเราเป็นอุปสรรคในการไลฟ์เนาะ
โอเคค่ะ
ดาราคนอื่นมาเขาเป็นไงพี่
เช็คเสียงหน่อยครับ
เช็คเสียงเลยค่ะ
ดาราอย่าศูนย์ดิ
ฮัลโหล test test นะคะ
อันพื้นมากกับปกติอยู่ข่อยมากเน็ตกับบ่ออก
มาแล้ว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 
ดาราอย่าศูนย์ดิ ดารามักศูนย์อ่ะ
คืออย่างกัน แก่งเขาสิล่ะ
บอกอีสานเสียงมากเลยค่ะ
ไม่กับบ่ติดอันนั้นกับบ่ติดเอาโอเคพี่ต่อ
อันนี้อีสานหมดเลยเหรอคะ
อ่ะเลยก็คือทำได้หมดเลยนะศีรษะจรดปลายเท้าลองจิ้มมาสักที่หนึ่งว่าแบบตอนนี้ใครอยากจะทำแฟนคลับอยากทำอะไรอ่ะ
สมมุติว่าบิ๊กอยากทำซิกแพค
เออ ซิกแพคนะ
อืมอ่ะ
ใครอยากให้คุณบิ๊กทำซิกแพคกดมาเลย
เออ
เริ่มที่ดูดไขมันซิกแพคกันเลยดีกว่า
อันนี้คือต้องการอันนี้คืออันนี้เขาชอบซิกแพค
อ่ะแล้วทำไมคุณรู้ว่าเขาชอบซิกแพค
ก็ผู้ประจำ
คนรู้ทั้งประเทศค่ะ
เพราะเราก็ชอบซิกแพคเหมือนกัน
อ่ะต่อ
ตอนนี้ซิกแพคโปรโมชั่นอยู่เท่าไหร่คะ
ไม่ได้พี่ รู้สึกว่าเราเป็นอุปสรรคในการไลฟ์เนาะดาราคนอื่นมาเขาเป็นไงพี่
โอเคค่ะเช็คเสียง
เช็คเสียงหน่อยครับ
ดาราอย่าศูนย์ดิ
เลยค่ะ ฮัลโหล test test นะคะ
อันพื้นมากกับปกติอยู่ข่อยมากเน็ตกับบ่ออก
มาแล้ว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 
ดาราอย่าศูนย์ดิ ดารามักศูนย์อ่ะ
คืออย่างกันแก่งเขาสิล่ะไม่กับบ่ติดอันนั้นกับบ่ติดเอาโอเค
บอกอีสานเสียงมากเลยค่ะ
อันนี้อีสานหมดเลยเหรอคะ
พี่ต่อ
อ่ะเลยก็คือทำได้หมดเลยนะศีรษะจรดปลายเท้าลองจิ้มมาสักที่หนึ่งว่าแบบตอนนี้ใครอยากจะทำแฟนคลับอยากทำอะไรอ่ะเออ
สมมุติว่าบิ๊กอยากทำซิกแพค
ซิกแพคนะใครอยากให้คุณบิ๊กทำซิกแพคกดมาเลย
อืมอ่ะอ่า
เออ
เริ่มที่ดูดไขมันซิกแพคกันเลยดีกว่า
อันนี้คือต้องการอันนี้คืออันนี้เขาชอบซิกแพคก็ผู้
อ่ะแล้วทำไมคุณรู้ว่าเขาชอบซิกแพค
คนรู้ทั้งประเทศค่ะ
ประจำอ่ะต่อ
เพราะเราก็ชอบซิกแพคเหมือนกันตอนนี้ซิกแพคโปรโมชั่นอยู่เท่าไหร่คะ
อ๋อ